คนไหนที่เรียนนิเทศศาสตร์มาเป็นโปรดิวเซอร์ ไม่ได้ครับคุณจะมาอ้างธมนวันเรียน ห้องสมุดมาจะไปเอาเข้าไปเป็นชื่อโปรดิวเซอร์ไม่ได้ ก็ตัวมันอีกใช่ไหมเห็นไหมล่ะ พยายามเจียมตัวเองหน่อยผิดกับคนอื่นแล้วทีนี้จะมา เอาเขาไปอยู่ด้วย ใช่ไหมล่ะ บอกว่าเป็นเพื่อนคามีก็ไม่เกี่ยวครับ ใช่ไหมล่ะ ไม่เกี่ยวครับคุณผิดกับป๋าเปรมติณสูลานนท์เอง ผิดกับผมมันจบไปแล้ว ใช่ไหมไม่ต้องเข้ามาช่วย เข้าใจไหมล่ะแล้วแต่คุณจะคุยอะไรก็ช่างคุณเพราะผมจะคุยเรื่องของผม ใช่ไหมล่ะ คำว่านิเทศศาสตร์ เมื่อคุณมีห้องเสียง ห้องเสียงก็คือห้องบันทึกเสียงห้องอัดเสียง เมื่อมีคนส่งเข้าไปปุ๊บเสียบแจ็คเข้าปั๊บฟัง นั่งฟัง ไม่ต้องพูดอะไรครับนั่งฟังอย่างเดียว นั่งฟังอย่างเดียวนะครับ แล้วทีนี้ดูดีนะครับ ทีนี้ผมจะใช้เสียงผมนะตัวนี้ อันนี้เป็นห้องอัดเสียงธรรมดาครับ แล้วไม่ได้ผ่านการมิก เราอย่าได้เจอกัน ขอให้มันจงเป็นวันสุดท้าย พอรู้ดีว่าไม่มีความหมาย เราอย่าได้เจอกัน ขอให้มันจงเป็นวันสุดท้าย พอรู้ดีว่าไม่มีความหมาย ในฉันก็ต้องตัดใจ ก็คนนั้นเขาก็ยังคบเธอก็เห็นเธอยังไปเดินกับเขา สำหรับเพลงนี้ก็จบไปแล้วครับต่อไปจะเป็นการลากเสียงของมาลัยแคลรี่ กูทำเพื่อไม่ให้เด็กไปติดยาเสพติดไอ้เหี้ยไอ้เย็ดแม่มึงไอ้ควาย ไอ้เหี้ยเอ้ย ดีไหมครับ คนเมืองสกลดีไหม ไอ้ควาย ดูบุหรี่แล้วมีปัญหาไหมล่ะ ไม่ขอตังค์แม่มึงนี่มา เซ็นแล้วผิดพ่อมึงเหรอ ว่า No I can't to get some more love เข้าใจไหมล่ะไอ้ควาย ไอ้สันหมาไอ้เหี้ย คอยดูลูกศิษย์คิวว่าง3 I can't give anymore. I can't live now. I can't live. I can't give anymore. คุย